ขวาขึ้นไปครับดีเซลน้อย
โอ้ขวาไปครับโอ้ยซ้ายคืนก้านคอ มึนมึนมึนครับเมา ทำท่าทำท่าช้าครับ
ดักเอาไว้ครับเคลียร์ล่างหมัดขวาครับเอาครับเมฆโดนบ้างครับ
โอ้ต่อยสวนขึ้นครับเตะซ้ายคืนครับเมฆ มาไม่มีอะไรจะเสียตอนนี้ฮะแลกเลยครับดีเซลน้อยก็แลกเลยครับ ไม่คุณก็ผมแล้วครับต่อยขวาดีเซลน้อยเมฆเตะซ้ายต่อยซ้ายดีโอ้ย มาหนักหนักแรงๆครับเสียงดังฟังชัดครับ หมัดกระทบพยายามอยู่ครับนี่ฮะเดินมาเจอแข้งซ้ายก่อนเตะซ้ายคืนต่อยหมัดแล้วก็จับตี ตีได้ไหมครับว่าในนี่ เมฆนี่กัด มาพยายามแลกครับแลกศอกของดีเซลน้อยนี่ฮะตีซ้ายตีสอยเลยฮะสอยเลยครับ เอาซ้ายของดีเซลน้อยฮะหนักเบาไม่รู้แต่ยกไว้ก่อน
โอ้เอาครับปั่นป่วนครับต่อยขวามาหมัดขวาโดน